สวัสดีครับพบกับทีมงาน A Auto Sale อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่วันนี้ผมจะพามาดูกระบะกันบ้างนะครับ ว่ากระบะของเราเนี่ย สวยขนาดไหนนะครับพี่ คันนี้เลยครับ Ford Ranger นะครับพี่ปี 2017 นะ คันนี้ Ford ปี 2017 สวยงามมากๆเป็นตัว สี่ประตูนะครับพี่ ล้อพร้อมมาพร้อมล้อแม็กสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ มาพร้อมล้อแม็กสวยๆอย่างนี้เลย นะครับพี่เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเนาะว่า คันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับภายในของเรา มีด้ามจับประตูตรงนี้นะครับ พี่ที่แบบ สวยงามมากแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ครับ ไฟนะครับ พี่ระบบไฟคือตรงนี้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ครบบอกเลยว่าครบมากนะครับพี่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ หลายๆคนไม่รู้นะพี่เวลาเข้าเกียร์ถอยเนาะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเราต้องจับตรงนี้ก่อนนะพี่นะ ดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อนเราค่อยดันไปนู่นนะพี่ถึงจะเข้าเกียร์ถอยได้นะครับสำหรับตัวฟอร์ดนะครับ นี่ฮะ บอกเลยว่าสวยมากแล้วเรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับพี่ ตอนนี้กฎหมายใหม่นะทุกคนกฎหมายใหม่นะทุกคนถ้าใครยังไม่รู้นะกฎหมายก็คือ นี่ครับมันต้องมี belt คาดนะครับพี่ นี่ครับ belt ต้องมี belt นะครับถ้าใครจะเป็นผู้โดยสารด้านหลังกระบะนะครับต้องมี belt นะซึ่งตอนนี้รถแคปนะครับพี่ ตกกระป๋องทันทีเลยนะครับ ตกกระป๋องทันทีเลยพอกฎหมายมาอย่างนี้นะครับพี่ บอกได้เลยว่าสี่ประตูนี่แบบ ใช้งานก็คือใช้งานจริงได้เลยพี่ขนของก็ได้นะครับเข้าด่านก็ไม่โดนจับอีก นี่ครับ Ford Ranger ทำมาเพื่อคุณแล้ว นี่เป็นไงล่ะ เปิดปิดประตูมีไฟขึ้นมาโชว์แบบสวยๆหล่อๆเลยนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะพี่ โทรมาได้เลยนะครับพี่ 0886262824 นะครับหรือ 0652289903 นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ